สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha Finn รถครอบครัวระดับพรีเมียม ฟินกว่าก็โดนกว่า หลังจากฟินได้เปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาถึงวันนี้ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง จากการที่ Yamaha ได้จัดกิจกรรมทางการตลาดแบบเข้มข้น ด้วยการจัดแข่งขัน ฟินกล้าท้าประหยัด ซึ่งมีคนใช้มอเตอร์ไซค์โดยทั่วไป รวมถึงสื่อมวลชนนะครับลงแข่งขันกันก็ปรากฏว่าทำสถิติได้สูงสุดถึง เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ลิตร และล่าสุดในช่วงปลายปีที่ผ่านมา Yamaha ได้มีการจัดการแข่งขันฟินกล้าท้าประหยัดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคราวนี้เป็นการท้าวินมอเตอร์ไซค์พิสูจน์ความประหยัด สิบห้า คน สิบห้า วิน กับระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร จากศูนย์บริการ Yamaha Premium ถนนศรีนครินทร์ไปถึงสถานตากอากาศบางปู และวิ่งย้อนกลับมา โดยกิจกรรมคราวนี้ได้รับเกียรติจากคุณพานุพล กิตติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาดของ Yamaha ได้มากล่าวเปิดงานและทำพิธีตีธงปล่อยขบวนมอเตอร์ไซค์ Yamaha Finn แข่งขันในรายการฟินกล้าท้าประหยัด และได้มีการส่งมอบความสุขให้กับคนไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยโปรโมชั่นสุดเด็ด มัดใจคนใช้รถครอบครัว ตอกย้ำความฟิน ด้วยการรับประกัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ย้ำนะครับว่าใครที่ซื้อฟินตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับประกัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าเมื่อใช้ Yamaha Finn ทุกคันทุกคน ต้องบอกเลยครับว่าโปรโมชั่นนี้นะครับโดนใจคนใช้มอเตอร์ไซค์ตัวจริงอย่างแท้จริงครับ และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์คุณพานุพลกิตติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาดของ Yamaha กล่าวไว้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับฟินก้าท้าประหยัด วันนี้เราเริ่มต้นที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งจริง ๆที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มต้นมาหลายๆจังในตามจังหวัดเรามาหลาย ๆ ที่แล้ว วันนี้เป็นอีกที่หนึ่งคือที่กรุงเทพนะครับ เรามาพิสูจน์ว่าความประหยัดของฟินเป็นอะไร ตอกย้ำความประหยัดของฟินจริง ๆ นะครับ ซึ่งวันนี้เราโฟกัสที่กลุ่มของผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับผู้พี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้เราก็จะมีทั้งหมด สิบห้า คนมาจาก สิบห้า วิน ในการที่จะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับทดสอบความประหยัดจากที่ premium shop ของเรานะครับไปที่บางบางปูแล้วก็กลับมา เดี๋ยวมาดูกันว่าความประหยัดจะได้สักขนาดไหนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะตอกย้ำนะครับคงเป็นเรื่องของความทนทานและความคุ้มค่า วันนี้ คนที่ซื้อ Finn นะครับสามารถรับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ก็ขอติดตามนะครับว่าต่อไป Finn จะมีกิจกรรมอะไรดีๆ ให้กับประชาชนทั่วๆไปนะครับในเรื่องของความคุ้มค่าความประหยัดต่อไปในอนาคตนะครับ ในส่วนของกระแสตอบรับจากการจัดกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างดีมาก เพราะว่าหลังจากที่ทุกคนได้พิสูจน์ ทราบแล้วว่ากิจกรรมของ Finn ดีอย่างไร ประหยัดอย่างไร คุ้มค่าอย่างไงเนี่ยเพราะฉะนั้นยอดขายของ Finn เนี่ยก็กลับออกมาเป็นยอดขายของ Finn ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผลตอบรับค่อนข้างดีมาก อีกทั้งเราเองก็ยังมีคุณโตโน่ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับช่วยเน้นย้ำภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยนะครับมีความประหยัดมีความทนทานได้เป็นอย่างดีครับ
สถิติสูงสุดของ Yamaha Finn โดยสื่อมวลชนทดสอบกันเมื่อปีที่แล้วทำได้สูงสุดที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ลิตร จุดเด่นของ Yamaha Finn นอกจากรูปโฉมดีไซน์ที่มีความสวยงามหรูหราระดับพรีเมียมแล้ว เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ให้อัตราเร่งแรงดี ทนทานไม่จุกจิก การแข่งขัน Yamaha Finn กล้าท้าประหยัดในครั้งนี้ เริ่มจากศูนย์บริการ Yamaha Premium ถนนศรีนครินทร์แข่งขันแบบใช้งานจริงแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับ มุ่งหน้าไปยังสถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ วิ่งไปกลับก็รวมระยะทางทั้งสิ้น เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งการแข่งขันในคราวนี้ก็มีโตโน่นะครับ ขับขี่นำขบวนด้วยตัวเอง ต้องบอกเลยครับว่าวิวของบางปูนั้นสวยงามเป็นอย่างยิ่ง บทสรุปของการแข่งขันในคราวนี้ก็ปรากฏว่าทำสถิติได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสามสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสามสี่ กิโลเมตรต่อลิตร นับเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่เคยมีการแข่งขันกันมา ต้องยอมรับครับว่า Yamaha Finn นั้นสุดประหยัดอย่างแท้จริง จุดเด่นของ Finn ที่หลายคนยังไม่ทราบก็คือว่ากล่อง อี ซี ยู ของหัวฉีดนั้นเป็นแบบ เอฟ เอฟ วี ก็หมายถึง Flex Fuel Vehicle เติมน้ำมันเชื้อเพลิงได้ตั้งแต่ อี สิบ ถึง อี แปดสิบห้า และยังมีระบบ ยู บี เอส ก็หมายถึงระบบกระจายแรงเบรกทั้งหน้าและหลัง เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือความสำเร็จของ Yamaha กับฟินกล้าท้าประหยัด ที่สามารถทำสถิติประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสามสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับ